ข่าวดีวันที่28ธันวาคมนี้จ่ายเงินเยียวยาอีกสามารถกดเป็นเงินสดได้คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัพเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่28ธันวาคมนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งนะคะซึ่งเมื่อวันที่25ธันวาคม2563ที่ผ่านมานะคะคนางมันลิกาบุญมีสกุลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักประชาธิป,ปัตย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้แจ้งเกษตรกรถึงสิทธิ์ที่จะได้รับต่อการออกประกาศของการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยาทเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกร,รชาวสวนยางพารา ในระยะที่2ปี2563ทับ64รอบที่2จากคณะกรรมการกำหนดราคาเกงกลางอ้างอิงโดยประกาศนี้ระบุถึงราคากลางอ้างอิงการขายตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและหลังวันประกาศนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือภายใน3วันทําการทางทรกรสก็จะทําหน้าที่โอนเงินส่วนต่างในงวดนี้เข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรงตามสิทธิที่ได้รับ ขณะนี้การยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อให้กับทกศครบแล้วคาดว่าจะโอนเงินไม่เกินในวันที่28ธันวาคม2563ซึ่งก็ทันเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวสวนยางพาราสำหรับรายละเอียดก็คือ 1. ยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคาย,ยางที่ประกันรายได้60บาทต่อกิโลกรัมราคากลางอ้างอิงการขายอยู่ที่62บาท83สตางค์ต่อกิโลกรัม ด้วยราคากลางอ้างอิงสูงราคาประกันรายได้จึงไม่ต้องจ่ายส่วนต่างหรือว่าชดเชย 2. น้ำยางสดราคายางที่ประกันรายได้57บาทต่อกิโลกรัมแต่ราคากลางอ้างอิงการขายอยู่ที่49บาท83สตางค์ต่อ kg. กิโลกรัมเกษตรกรก็จะได้รับชดเชยอยู่ที่7,17บาทส7สตางค์ต่อกิโลกรัม3ยางก้อนถ้วยราคายางที่ประกันรายได้คือ ยี่บาบาทต่อกิโลกรัมราคากลางอ้างอิงการขาย19บาท35สตางค์ต่อกิโลกรัมเกษตรกร,ะร,กรจะได้รับชดเชยอ,อยู่ที่3บาท65สตางค์ต่อกิโลกรัมสรุปก็คือได้รับส่วนต่างในยางพารา2ชนิดก,ก็คือน้ำยางสดกับยางก้อนถ้วย นางมาริกากล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเกินราคาที่ประกันรายได้ไว้เช่นเดียวกันกับการจ่ารอบที่แล้วซึ่งรอบที่แล้วนั้นนายจุรินเป็นประธานชิ ck ออฟไปเมื่อวันที่11ธันวาคม2563มีเกษตรกรได้รับส่วนต่างงวดแรกตามเกณฑ์ที่รัฐให้นโยบายไว้โดยนโยบายนี้รัฐบาลประกันรายได้ไว้ที่ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคา60บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสดราคา57บาทต่อกิโลกรัมและยางก้อนถ้วยราคา23บาทต่อกิโลกรัมโดยกำหนดปรดิมาณผล,ผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ก็คือผลผลิตยางแห้งจำนวนไม่เกิน20กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนและผลผลิตยางก้อนถ้วยจำนวนไม่เกิน40กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนสำหรับเกษตรกร,ร,กรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย หรือว่ากยทกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นสวนยางอายุ70ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดยางได้แล้วรายละไม่เกิน25ไร่มีสัดส่วนแบ่งรายได้ระหว่างเจ้าของจำนวน60%และคนกรีดยาง40%ระยะเวลาโครงการปี2ก็คือระหว่างเดือนกันยายน2 5 6 3ถึงเดือนกันยายน2564นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันที่28ธันวาคม2563นะคะก็จะมีการจ่ายเงินประรายได้ชาวสวนยางพารานะคะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวสวนยางพารานะคะก็รอรับเงินได้ในวันที่28ธันวาคมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอ,อนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ